ใครที่มีปัญหาเดียวกันกับฝนนะคะ คือเวลาเราเจอแดดเยอะๆเนี่ย เราจะเจอแบบว่าปัญหาที่ผิว อย่างเช่นจะมีเริ่มมีแบบว่าเหมือนกระเล็กๆ ฝ้าเล็กๆ ขึ้นมาบนหน้านะคะ แล้วก็เริ่มหน้าหมองคล้ำอย่างเงี้ยนะคะ บอกเลยวันนี้มีวิธีดีๆมาแนะนำเลยค่ะ นี่เลยค่ะ Aurablue นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น double วิตซีค่ะ เวลาใช้นะคะคือง่ายมาก นี่เลย ก็ทาลงไปบนหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ทั่วๆหน้าได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะฝนใช้มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แล้วชอบมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ คือเขาเป็น double วิตซีที่แบบว่าให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราได้แบบสุดๆไปเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นหน้ามันจะไม่แห้ง พอหน้าไม่แห้งหน้าไม่ตึงปุ๊บเนี่ย พวกริ้วรอยอะไรต่างๆนะคะ มันก็จะจางลง ที่สำคัญคือแบบพวกจุดด่างดำหรือว่าแม้แต่รอยสิวอะไรเงี้ย วัยนี้ก็ยังมีสิวเหมือนกันนะ มันค่อยๆจางลงแล้วมันดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ที่ฝนใช้ Aurablue ตัวนี้นะคะ เพราะว่าฝนเห็นเพื่อนๆในวงการเนี่ยเขาใช้กันเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เห็นแนะนำในทีวีด้วยก็เลยอยากลองใช้ พอลองใช้แล้วเป็นไง โอ้โหแหมติดใจเลยค่ะก็ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลย 1 ขวด 290 บาทเท่านั้นเอง ราคาดีแบบนี้แต่คุณภาพอัดแน่นนะจ๊ะ ที่สำคัญคือมีโปรด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าซื้อ 5 ขวด 999 บาทเท่านั้นเอง โอ้โห ราคาดีแบบนี้ ต้องไปจัดมาลอง ลองแล้วจะรัก รับรองเลยค่ะ